สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเจมส์โต๊ะจีนอึงพิชาญโภชนาโต๊ะจีนมาตรฐานสากลนครปฐมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดศรีเขตบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับกับงานอุปสมบทเลี้ยงพระเพลจำนวนสามโต๊ะนะครับผมเลี้ยงแขกจำนวนสิบห้าโต๊ะด้านล่างนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับบรรยากาศเป็นยังไงมีอาหารอะไรบ้าง ติดตามชมครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในธีมสีทองกับการจัดโต๊ะสวยๆแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาเมนูวันนี้นะครับวัตถุดิบสดสะอาดนะครับจานใหญ่ใส่เต็มแบบนี้นะนี่เมนูเป็ดยัดไส้ใช้เป็ดตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับยัดไส้ข้างในผัดไส้อร่อยแน่นอนครับผมนี่ข้าวผัดปูนะครับอันนี้เห็ดหอมตุ๋นเยื่อไผ่คนปีกไก่ด้านในอันนี้เมนูขนมจีบขนมจีบบ้านเราทำเองครับผมอร่อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นยำสามกรอบนะครับวัตถุดิบในจานเนี่ยก็ดูเอานะครับผมว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าเสียไหมนะครับนี่ครับปลากระพงทอดน้ำปลาบริการหั่นชิ้นนะครับทานง่ายแน่นอนนะครับผมนี่กระเพาะปลาน้ำแดงปูนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่สตรอเบอรี่ลอยแก้วนะครับผมของหวานนะครับเมนูที่ร้านเรานะครับผมใครสนใจแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยครับผมศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่งเจมส์โต๊ะจีนหนึ่งพิชานยินดีบริการครับผมฝากติดตามชมด้วยนะครับคลิปหน้าไปทำที่ไหนฝากติดตามด้วยครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ